สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสรสตอรี่ fc.Tp นะคะ คลิปนี้ครูพัฒน์ก็จะพามาฟังเสียงกบเสียงเขียดนะคะ ตื่นเช้ามา วันนี้อากาศดีมาก ฝนก็ไม่ตก แดดก็ไม่มีนะคะ เพราะว่า มันก็อากาศครึ้มๆนั่นแหละ ตื่นเช้ามาไป ไปฟังเสียงเขียดเพราะตื่นมาได้ยินเสียงเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลยก็เลย มาทำคลิปฟังเสียงกบเสียงเขียดให้ท่านๆได้เห็นนะคะ ให้ทุกคนได้มาฟังเสียงเขียดกับครูพัฒน์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ ที่ให้กำลังใจภัทรสรสตอรี่มาตลอดนะคะ คลิปไหนก็เข้ามาให้กำลังใจและยังเม้นให้กำลังใจด้วยนะคะ ใส่อิโมจิรูปหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครูพัฒน์เสมอนะคะ ครูพัฒน์ก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะ นอกจาก พามาชมวิว ชมบรรยากาศ สวยๆ วิวหลักล้านนะคะ วิวหลักล้านของครูพัฒน์แล้วก็ ยอดวิวแล้วก็หลักสิบเช่นเดิมนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอทุกคนให้กำลังใจก็ดีใจแล้วนะคะ ทุกคนมาให้กำลังใจเราก็ดีใจมากๆ เสียงทุกเสียงนะ ไม่ว่าจะเสียง เป็ดเสียงไก่เสียงหมาเสียงอะไรมีหมดนะคะ เสียงคนทำกับข้าวข้างๆบ้านก็มีนะคะ ก็ ไม่ว่ากันนะคะ คือเป็นเสียงที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เสียงธรรมชาติที่ ทุกคนก็อยากจะได้ยินใช่ไหม ในพื้นที่นั้น อุ้ยเสียงหมานี่น่ากลัวมากเลย <laughs> คงไม่เป็นไรเนาะ เสียงหมาก็ไม่เป็นไรละนะ ก็ ขอบคุณนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกับ ลุงช่างป้าสวนผักนะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น fc.Tp สายฟรีเชียวนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลุงช่างและป้าสวนผัก นะคะ มาอยู่ตรงนี้ก็เพราะ เรามา ให้กำลังใจเขานะคะ เพราะ เราก็อยากจะให้กำลังใจแบบนี้แหละ เห็นเขาทำงานเราก็สงสารใช่ไหม เขาทำงานทั้งวัน ให้ทุกคนได้ ได้ถ่ายคลิป คนที่ถ่ายคลิปเขาก็ เขาก็มีรายได้กับการที่ทำช่อง YouTube เนาะ ก็ไม่มีใครเบียดเบียนใครนะ ถือว่าแลกกันเนาะ เขาก็ช่วยลุงช่างป้าสวนผักทำงานไปด้วย แล้วก็ ช่วยลุงช่าง เอ่อ เทปูน ทุกวันนี้ก็เทปูนนะมี ก็มีหลายๆคนที่บอกว่าให้ลุงช่างน่าจะจ้างบ้าง ให้ป้าจ้างบ้าง ก็ ก็คนก็อยู่ที่นั่นนะ เพราะว่า ถ้าจะพูดถึงงานหนักมันก็หนัก แต่ว่าสิ่งนี้เราเคยผ่านมาแล้วนะคะ ครูพัฒน์เคยผ่านมาหมดงานแบบนี้ ช่วยกันประมาณนั้นแหละนะคะ ช่วยกันประมาณนั้น ก็ถือว่าคนเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำตลอดเนาะ ทำรถมาคันหนึ่งแล้วก็ทำไปอีกไม่นานชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วอย่างเงี้ย มันก็มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะสำหรับคนทำช่อง YouTube เขามีรายได้จาก YouTube อยู่แถวนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ อย่างลุงช่างเขาก็ได้คนช่วยงานนะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ ได้ทำคอนเทนต์ คนที่ให้กำลังใจก็คือ เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะคะ ในฐานะที่ครูพัฒน์เป็น เอฟ ซี ที พี นะ ก็ก็ ดีใจนะที่ทุกคนมาให้กำลังใจ โอ้เสียงดังจังเลย กบเขียดร้องเสียงดังมากเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะฟังเสียงเขียดก็กันบันเทิง <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ทุกท่านให้การติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกับช่องภัทรสรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม ที พี สครีมเซรั่มครีมกันแดดนะคะ เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าและสบู่ฮันนี่โซฟนะคะ หรือจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ หรือ ยังมีสินค้าตัวใหม่เข้ามานะคะ ก็คือ คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนก็ เห็นมีโปรอยู่นะคะจำโปรได้ คอลลาเจนจำโปรได้นะคะ โปรก็คือ หนึ่งกล่อง ยังไม่มีโปรคือขายปกติหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้ามีโปรก็สามกล่องก็อยู่ในราคาที่ หนึ่งพันบาทนะคะ ก็หนึ่งกล่องมีติดซองนะคะ ก็ถือว่าราคาที่ไม่สูงมาก เพราะว่า คอลลาเจนนะถือว่าเป็นของดีนะคะ จริงๆเป็นของดีก็ฝากทุกท่านเข้าไปให้กำลังใจสั่งซื้อสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยก็แล้วกันนะคะหวังว่าทุกท่านคงยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ครูพัฒน์ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวเหมือนเดิมนะคะวิววิวสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะ ก็ชมวิวไปด้วยฟังครูพัฒน์ โม้ไปด้วย <laughs> ไม่โม้นะครูพัฒน์พูดความจริงนะไม่ได้โม้อะไรเลยครูพัฒน์เป็นคนที่มีความจริงใจ รักใครก็รักจริงๆเนี่ยรักเพื่อนก็ให้เพื่อน คือเป็นคนที่มีความจริงใจแหละกับทุกคนนะคะกับทุกคนไม่ได้อวยตัวเองนะคือพูดจากความจริงใจ เราถึงเข้าใจลุงช่างเราเราถึงเข้าใจป้าสวนผักเพราะอะไร เพราะเราก็เป็นคนแบบนั้นแหละนะคะ เราก็เป็นคนที่มีความจริงใจให้ความจริงใจกับเพื่อน ให้ความจริงใจกับทุกคนแบบนี้แหละนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้การติดตามครูพัฒน์นะคะครูพัฒน์ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนก็อย่างว่าแหละ พามาชมบรรยากาศสวยๆวิวดีๆนะคะ ใครจะแชร์ใครจะเก็บเอาไปทำอะไรก็ได้เลยนะคะ ก็คลิปถือว่า ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ตัดเอาไปนิดๆหน่อยๆไปทำคลิปช็อตก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ใครก็ได้นะคะก็ได้นะคะที่เป็นเพื่อนเรา ก็อยากได้คลิป บรรยากาศดีๆสวยๆนะคะ ก็ตัดเอาไปได้เลยนะคะ บ้านครูพัฒน์นี่ถ้าบรรยากาศดีจริงๆที่อยู่ปลายฝนต้นหนาวนะคะ บรรยากาศดีมากเลย มีหนาวแล้วก็ มีหนาวแล้วก็มีฝน ชอบชอบบรรยากาศแบบนี้เพราะเราคุ้นคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกไม่ไม่รู้สึกว่าเราจะลำบากอะไรนะคะ ก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ให้การติดตามนะคะขอบคุณมากๆภัทรสร สตอรี่ fc.Tp ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ ให้การติดตามนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็มาชมคลิปของครูพัฒน์นะคะขอบคุณมากๆก็ขอบคุณทุกคนกันแล้วด้วยใจนะคะด้วยแรงใจที่ที่มากๆนะคะที่ส่งแรงใจให้ครูพัฒน์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะครูพัฒน์ฟังครูพัฒน์ก็ฟังเสียง